ำถามค่อนข้างยาวครับ กรีดคืออะไรฮะ คือเป็นคำถามของเราอ๋อกรีดเขาไม่ได้กรีดอันนี้เนาะตกใจด้วยว่าพอคำถามค่อนข้างยาวแล้วตกใจ อ่า เอางี้ กรีดให้จบๆไปทุกคนกรีดมา
하고 싶은 만큼.
โอเคคำถามต่อไปถามว่า นอกจากผัดไทยข้าวเหนียวมะม่วงต้มยำกุ้งแล้ว ได้ลองทานอาหารไทยอย่างอื่นหรือยัง แล้วชอบเมนูไหนที่สุด
오늘 무빙 먹었고
วันนี้ได้ทานหมูปิ้งครับ
โอ้อร่อยไหมฮะหมูปิ้งอร่อยไหมฮะ
맛있 었 어요
너무 맛있어가지고 진짜 거기 있는 거 다 사고 싶을 정도로.
อร่อยมากเลย อยากซื้อเหมามาหมดเลย
แทบจะเหมาหมูปิ้งเมืองไทยเลยฮะ ที่นี่ก็ปิ้งหมูเก่งมาก ใครปิ้งหมูเก่งๆยกมือหน่อยเร็ว
우리 팬분들이 무빙을 그렇게 또 잘 구워요.